Good morning ค่ะ student. How are you today?
โมเด
I am
I'm happy.
เออ I am happy. ตั้ง How are you today?
ตาตาเงียบจิ๊บ
ฮะ How are you today?
Today is
How are you? Teacher ถามว่าวันนี้หนูเป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง เออ I am happy. โอเค อ่ะ today เราจะเรียน subject Thai. You spell Thai.
T I
S
A I
T H A I Thai topic topic ที่เราจะเรียนกันวันนี้เป็นเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอน
คำเป็นคำตาย
ซึ่งจะเป็นการต่อยอดมาจาก yesterday เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ all student open your book page ten.
เย็น เรียนนะภาษา
อ่ะ มันจะเป็นตารางใช่ไหมคะ เป็น table ใช่หรือไม่
ได้ครับ
ตารางแรก ช่องแรก color
โอ้
blue
ย
อ่ะ color blue เป็นชื่อของเครื่องหมายต่างๆ ใช่หรือไม่คะ
ใช่
จากนั้นเรามาดูเครื่องหมาย เครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอะไรคะ
ค่ะ
จุลภาค จุลภาคหน้าตาเป็นยังไง
อยู่ทำไม
จุลภาคหน้าตาเป็นเหมือนกับลูก ลูกอะไรคะ
ลูกน้ำ
ลูกน้ำอ่าลูกน้ำเป็นชื่อที่เราใช้เรียกคือชื่อเล่นของเขานั่นเองใช่หรือไม่ ต่อมาเรามาดูกันนะคะว่า เครื่องหมายลูกน้ำเราเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างคะ
อืมจำนวนตัวเลข
อ่าจำนวนตัวเลขคำต่างๆ ก็คือเราใช้ในการเว้นวรรคของคำไปใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ต่อมา คำที่สองสัญลักษณ์ที่สองเป็นขีดเส้นตรงธรรมดาเลยคำนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
สัญญาประกาศสัญญาประกาศ
สัญญา
ประกาศ
ประกาศ สัญญาประกาศหรือเขามีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งคือชื่อ
เส้นใต้ เส้นใต้
ขีดเส้นใต้ ตัวนี้เราเอาไว้ทำอะไรคะ
ขีดเส้นคำที่สำคัญ
ขีดเส้น No I'm sorry ขีดเส้นแล้วก็เน้นคำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เช่นอะไร แล้วเวลาที่เราไปอ่านคำที่เราขีดเส้นใต้นะ สมมุติว่า teacher เขียน
ยานีอินเดีย เด็กเด็กเด็กชาย เชื่อไหมเหมือนมันมองกระดาน
คำว่าอะไรคะ
เด็กชาย
เด็กชายแล้ว teacher ขีดเส้น ใต้ เวลา teacher อ่าน teacher ต้องอ่านเด็กชายขีดเส้นใต้ไหมคะ
ไม่ ไม่
ลองอ่านว่าอะไร
เด็กชาย
โอเค ต่อมาเนี้ย สัญลักษณ์ต่อมาคือสัญลักษณ์อะไรคะ
อืม
อัศเจรีหรือชื่อเล่นของเขาคือเครื่องหมาย
ใช่
เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเครื่องหมายนี้อยู่หลังคำนั้นๆคำนั้นๆก็คือคำอุทานที่เราอุทานออกมา น้ำเสียงที่เราอ่านจะเปลี่ยนไปไหมคะ
เรียนอุ๊ย
เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เอีย
เปลี่ยนอย่างเช่น
เออ
teacher เขียนคำว่าอะไรนะ โอ๊ย
โอ้ย โอ้ย
โอ๊ยธรรมดาแบบไม่มีเครื่องหมาย เราก็จะอ่านแบบธรรมดาใช่หรือไม่
โอ้ ย
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเครื่องหมายตกใจไปอยู่ด้านหลัง
โอ้ยโอ้ย
น้ำเสียงของเราก็จะเปลี่ยนไปก็อย่างเช่น
โอ้ย
เออ ก็คือเราตกใจนั่นเองใช่ไหมคะ เวลาเราอ่าน เวลาเราอ่านเราต้องอ่านเครื่องหมายไหมคะลูก
ต้อง ไม่
อ่านไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
มีใครอ่านว่าโอ๊ยเครื่องหมายตกใจ มีไหมลูก
ไม่
ไม่มี เพราะฉะนั้นสารสัญลักษณ์ที่ teacher พูดไป เราไม่ต้องอ่านใช่หรือไม่
ใช่
ต่อมา next มีชื่อเครื่องหมายว่า
อัญญประกาศ
อัญญประกาศเขามีชื่อเล่นว่า
เครื่องหมายคำพูด
เครื่องหมายคำพูด เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเจออยู่ในบทความเจออยู่ในนิทานต่างๆ ใช่ไหมคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนที่จะพูด ก็จะใส่เครื่องหมายคำพูดให้เขา แล้วเวลาที่อย่างเช่นในนิทานต่างๆ ใช่ไหมคะ ในนิทานเวลาอ่านหนูจะต้องอ่านเสียงเดียวไปเลยไหมคะ
ไม่
อ่านเหมือนอ่านหนังสือไหมลูก
ไม่
ไม่ ในนิทานจะมีตัวนิทานเนี่ยตัวละครอ่ะเยอะไหมคะ เยอะ หมูหมากาไก่แล้วแต่ใครจะเป็นตัวอะไร เสียงแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเครื่องหมายวงเล็บ เอ้ย sorry ค่ะ ที่เจอเครื่องหมายคำพูด เป็นยังไงคะ เวลาที่เราเอาไปพูดหรือเอาไปท่องไปอ่าน น้ำเสียงก็จะต้องเป็นของตัวละครตัวนั้นใช่หรือไม่ ไม่ใช่ผู้ชาย ตัวละครตัวนั้นเป็นผู้ชายพูด แต่เราอ่านแบบเสียงหวานมากเลย เวลาฟังเป็นไงคะอรรถรสในการฟังก็จะเปลี่ยนไป ต่อมา เครื่องหมายต่อมาลูกคล้ายๆกับเครื่องหมายคำพูดเลย แต่เขามีอยู่แค่กี่ตัว ดูในหนังสือซิ
ตัว
เขามีอยู่แค่ สองตัวเขามีชื่อว่าอะไร
สัญญา
บุพ
สัญญา สัญญา
สัญญา หรือมีอีกชื่อหนึ่งคือเครื่องหมาย ละคำว่าเครื่องหมายละ ก็คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเห็นคำคำเดิมอะค่ะลูก อย่างเช่น เวลาที่เราจะเขียนคำอ่านใช่ไหมคะ เวลาที่หนูจะเขียนคำอ่าน สมมุติหนูจะเขียนว่าเด็กชาย อ่านว่า เด็กชายอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าเด็กชาย พอต่อมาหนูจะเขียนเด็กหญิง และคำว่าอ่านว่าเนี่ยหนูจะต้องเขียนทุกบรรทัด เป็นไงคะ ถ้าเราเขียนทุกบรรทัดเยอะไหม
เยอะ
เมื่อยไหม อ่าเขาก็เลยคิดเครื่องหมายวรรคตอนตัวนี้ขึ้นมาว่า ถ้าเราจะเขียนคำต่อไป ให้เราใส่เครื่องหมายละ เพราะฉะนั้นเวลาหนูเจอเครื่องหมายละตรงนี้ เครื่องหมายละตรงนี้หนูก็ต้องอ่านว่าใช่ไหมคะคำว่าอ่านว่ามันคือคำเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าหนูไปเจอคำอื่นที่คำข้างบนเขาไม่ใช่คำว่าอ่านว่า อย่างเช่น เขาให้เราเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่โรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วคนข้างบนสุดอ่ะอยู่โรงเรียนเดียวกับเราเลย คือโรงเรียนสายมิตรโชคชัยสาม แล้วเรายังจะต้องเขียนโรงเรียนสายมิตรโชคชัยสามไหมคะ เขียนไหม ไม่ต้องเขียน หนูก็ใส่เครื่องหมายอะไรไปเลยคะ เครื่องหมายละ เพราะว่าเราอยู่โรงเรียนเดียวกับเขาใช่ไหมคะ เวลาคนที่เขามาอ่าน เขาเห็นเราใส่เครื่องหมายแบบนี้ เขาก็เข้าใจได้ว่า อ๋อ เขามาจากโรงเรียนเดียวกัน ก็คือเครื่องหมายละ ถ้าคนต่อไปไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกับเรา เขาก็ขึ้นชื่อโรงเรียนใหม่ โอเคไหมคะ นี่คือการใช้เครื่องหมายละ แต่เวลาอ่านจะต้องอ่านคำเต็มของเขาด้วย ใช่ไหม ไม่มีใครอ่านว่า เด็กชายละ เด็กชายแบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราต้องอ่านว่า เด็กชายอ่านว่า เด็กชาย you understand?
เจ็ด
โอเคค่ะ next เครื่องหมายต่อไป เครื่องหมายตัวนี้หน้าตาคุ้นไหมคะ หนูเจอบ่อยไหมคะ บ่อยในคำต่างๆ ใช่หรือไม่
ปยาน้อย
คำนี้เครื่องหมายตัวนี้มีชื่อว่าอะไรคะลูก
ปยาน้อย
ปริยาน้อย ปริยาน้อยส่วนมากจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังคำ
ข้างหลัง
ข้างหลังคำใช่ไหมคะ ความหมายของเขาเขาเอาไว้ข้างหลังเพื่ออะไรคะ ส่วนมากจะเป็นชื่อเฉพาะ ชื่อจังหวัด ชื่ออะไรต่างๆ หรือชื่อคนยศตำแหน่งใช่ไหมคะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเวลาเราอ่าน เวลาหนูเจอเครื่องหมายปริยาน้อย อย่างเช่นคำว่า กรุงเทพ เขาเขียนกรุงเทพแล้วก็ปริยาน้อยแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นการประหยัดเวลาประหยัดพื้นที่เวลาเราเขียนใช่ไหม เพราะว่าเวลาเราเขียนถ้าเราบอกว่ากรุงเทพมหานครมันยาวไหมลูก
ยาว
ยาว เพราะฉะนั้นเขาก็ใส่เครื่องหมายปริยาน้อยไว้ด้านหลัง แต่เวลาหนูอ่าน เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเครื่องหมายปริยาน้อยหนูจะต้องอ่านชื่อเต็ม โอเค very good เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า
กรุงเทพมหานคร
โอเคไหมคะ แล้วมีคำว่าอะไรอีก อย่างเช่นคำว่าอะไรคะ
เก้า
เออโปรดเกล้าแล้วมีเครื่องหมายใช่หรือไม่ โปรดเกล้าแล้วมีเครื่องหมาย จากนั้นเวลาหนูอ่านคำเต็มคำนี้อ่านว่า
เก้า
โปรดเกล้า โปรด กระหม่อม นี่คือชื่อเต็ม เพราะฉะนั้น all student นะคะ look at timetable ตัวนี้ลงไปด้วย ดูตามตารางของ teacher ไปด้วยนะคะ ต่อมา next page เปิดหน้าถัดมาค่ะ ในหน้าถัดมาคือเครื่องหมายอะไรคะ
ครับ
เครื่องหมายทับเขามีชื่อเดียวเลย ชื่อเล่นกับชื่อจริงคือชื่อเดียวกันนั่นคือเครื่องหมายทับ เครื่องหมายทับหนูเห็นอยู่ที่ไหนบ้าง เราเห็นอยู่ที่ไหนบ้างคะ
อยู่ตรง
บ้านเลขที่มีไหม
มี
มี ห้องเกรดมีไหมคะ
มี
มี มีที่ไหนอีก
ทำโรงพยาบาล
เออ ในโรงพยาบาลคำอ่านต่างๆ แล้วก็ตามบัญชีได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายทับ เวลาที่หนูเขียนลงไป อย่างเช่น วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
ห้า
ยี่สิบห้าทับเดือนหกทับพศหก
สี่
ถ้าเวลาหนูอ่าน หนูจะอ่านว่ายังไงคะ
วันที่ วันที่ยี่สิบห้า
วันที่ ยี่สิบห้า เดือน
หก
ปี
หกสี่
ปีอะไรคะ
หกสี่
ถ้าเจอแบบนี้เขาเขียนย่อใช่ไหม แต่เวลาหนูอ่านหนูจะไปอ่านปีหกสี่ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราเจอในวันที่แบบนี้เราจะต้องอ่านว่า วันที่ ยี่สิบห้า เดือนหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นเวลาหนูเขียนคำอ่าน หนูจะต้องอ่านเป็นคำเต็มของเขา โอเคไหมคะ ต่อให้เขาเขียนย่อมาแค่นี้ แต่เราอ่านเราเขียน เดี๋ยวมีแน่นอนค่ะในแบบฝึกหัด เขาจะให้เราเขียนคำอ่านเหล่านี้ลงไป ซึ่งเขาจะมีคำมาให้เรา แล้วให้เขียนว่าคำอ่านเหล่านี้อ่านว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นหนูจะต้องจำ remember ว่าสัญลักษณ์ตัวไหนบ้าง เครื่องหมายตัวไหนที่เขียนไปแล้วต้องอ่าน ที่เขียนแล้วไม่ต้องอ่าน อย่างเช่น สามสี่ ตัวแรกเขียนแล้วอ่านไหมคะ เขียนแล้วอ่านไหม อย่างเครื่องหมายตกใจเขียนแล้วอ่านไหม ไม่อ่านใช่ไหมคะ แต่น้ำเสียงจะเปลี่ยนไป แต่เครื่องหมายถัดๆมา เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็น อย่างเช่นไปยาน้อย เมื่อเราเห็นเขาเราก็ต้องอ่าน ต่อมา next ไม้ยมก ไม้ยมกจะใช้อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
หลัง
ข้างหลัง ซึ่งไม้ยมกตัวนี้จะใช้แทนการเขียนคำ
สาม
ซ้ำ อย่างเช่น example คำว่าอะไรคะ
มา มามา
เด็กๆวิ่งเล่น หนูจะไปเขียนคำว่าเด็กสองครั้ง เสียเวลาไหมคะ เสียเวลา เพราะฉะนั้นคำไหนที่มันอยู่ติดกันและเป็นคำเดียวกัน เขาจะเขียนแค่คำแรกแล้วตามด้วยไม้ยมก แต่เวลาที่หนูไปเขียนคำอ่าน หนูจะต้องเขียนยังไงคะ เขาบอกว่าไม้ยมกจะต้องสังเกตว่าเมื่อใดควรใช้ซ้ำหรือเมื่อใดควรซ้ำกับประโยคต่างๆ แต่บางคำเขียนเหมือนกันก็จริงนะคะ แต่หนูไม่สามารถที่จะไปเขียนเป็นไม้ยมกแทนได้ เขาก็จะมีข้อยกเว้นของเขาเนาะ ต่อมา next เมื่อกี้เรารู้จักไปยานน้อยไปแล้ว ต่อมาเป็นไปยานใหญ่ ไปยานใหญ่หน้าตาม same same ไหมคะ หน้าตาเหมือนกับไปยานน้อยไหม เหมือนกัน แต่ไปยานใหญ่มีอะไรเพิ่มมาคะ มีลอลิงเพิ่มขึ้นมาในกลาง แล้วก็มีไปยานน้อยปิดท้ายเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าไปยานใหญ่อะมันก็ต้องใหญ่กว่าใช่ไหม มันก็ต้องเยอะกว่า เวลาเราเจอไปยานใหญ่ก็อย่างเช่น เราอธิบายโน่นนี่นั่น อย่างเช่นเขาถามว่าผลไม้ไทยมีอะไรบ้าง ส้มมะละกอมังคุดละมุดลำไยก็ว่าไปแล้วเราก็ไปจบท้ายด้วยใบยานใหญ่คำว่าใบยานใหญ่แสดงว่ามันมีนอกเหนือจากนี้อีกมากมายเยอะแยะใช่หรือไม่ คืออื่นๆนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาหนูอ่านหนูต้องอ่านไปยานใหญ่ไหมคะ อ่านไหมคะ ไปยานใหญ่อ่านไหม
อืมอ่าน
อ่านนะคะ ไปยานใหญ่ต้องอ่านแต่อ่านเป็นคำว่า และอื่นๆ เพราะฉะนั้นเวลาเจอ ถ้าเกิดว่าเขาให้เขียนคำอ่าน หนูไปเขียนว่าส้มละกอมังคุดละมุดลำไย แล้วไม่มีคำว่าและอื่นๆ หนูผิดไหมคะ ผิดทันที ถ้าเกิดว่าโจทย์ให้ไปยานใหญ่มา ในคำอ่านของหนูต้องมีคำว่าและอื่นๆ you understand แต่ถ้าเจอไปยานน้อยให้เราใส่ทั้งหมดคือชื่อเต็ม เจอไปยานใหญ่ให้เขียนแทนไปยานใหญ่ว่าและอื่นๆ ต่อมาเครื่องหมายตัวนี้ใช้บ่อยมาก คือเครื่องหมาย
เจอ
ชื่อเล่นเขาชื่อว่าจุด ชื่อจริงเขาชื่อว่า
มาตภาพ
มหาทาภาตัวนี้เราจะใช้กันเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวย่อต่างๆใช่ไหมคะ อย่างเช่นในชื่อของหนูเด็กชายเด็กหญิง ตัวย่อของเด็กชายคืออะไรคะ
โย
ดอเด็ก จุดชอช้างจุดเด็กหญิงล่ะคะ ดอเด็กจุด
ยอจุดจุดยอหญิงจุด
เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นจุดอยู่ในคำต่างๆ เวลาอ่านให้อ่านเป็นอะไรคะ อ่านเต็มหรืออ่านย่อ อ่านเต็ม ถ้าเจอคำนี้ดอเด็กจุดชอช้างจุดให้หนูอ่านว่าเด็กชาย ข้างล่างก็เป็นเด็กหญิง พอเวลาอ่านหนูก็จ ต้องอ่านไป แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เขาอยู่ในตัวเลขอย่างเช่นในข้อสอบของเราใช่ไหมคะ อย่างเช่นหนูเลือกกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายแล้วแต่ใช่ไหมมันก็จะมีจุดอยู่ด้านหลังทุกจุด เวลาหนูอ่านแบบนั้น หนูก็อ่านแค่ว่าอะไรคะ ข้อกอข้อขอ ข้อคอใช่หรือไม่ หนูไม่ต้องไปอ่านชื่อเต็มของเขาไม่ต้องไปบอกว่าข้อกอไก่ ข้อขอไข่ เวลานั้นไม่ต้องเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเจอในข้อสอบ เขาให้มาแค่นี้กอไก่จุด แล้วให้หนูเขียนคำอ่าน หนูก็บอกไปเลยว่าอะไรคะ ข้ออะไร
โก
ข้อกอแบบนี้เลยใช่หรือไม่ ต่อมา ถ้าอยู่ในรูปของเวลา time ขณะนี้ what time คะ
เก้านาฬิกา
What time is it?
เก้าจุด
ศูนย์เก้าจุด อ่ะ teacher ตีไปคือสี่ห้า เวลาที่หนูอ่าน หนูอ่านว่ายังไงคะ
เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
เก้านาฬิกาสี่สิบห้า
นาที
นาที เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีจุดอย่างเงี้ย ถ้าเจอจุดหลังเลขเก้าหลังเลขสิบหลังเลขอะไรตรงนี้ ใช้เป็นเก้านาฬิกา ส่วนด้านหลังที่เป็นนอหนูจุดตัวนี้ย่อมาจากนา
นาที นาที
ที เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเราก็อ่านให้เต็ม นั่นก็คือเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที You understand? และถ้าเป็นเรื่องในหน่วยของเงินของ money teacher บอกว่า teacher have money two point fifty ตัวนี้เราอ่านว่าอะไร teacher มีเงินกี่บาท
สองบาท สองบาทห้าสิบสตางค์
อ่า เพราะฉะนั้นเวลาหนูเขียนหนูก็ต้องเขียนบอกว่าสองบาทห้าสิบสตางค์ใช่ไหมคะ มันก็จะมีหน่วยแยกออกไป ดังนั้นเวลาที่หนูทำหนูจะต้องดูสัญลักษณ์ให้นี่แน่ใจต่อมา next next page ค่ะ
ห้านี่สามสิบ
Next page เครื่องหมายนี้ ส่วนมากจะเจอเยอะเลย ตอนนี้บางคนก็ติดไว้ที่หน้าผากของตัวเองเลยค่ะ เครื่องหมายอะไร
งง ปัสนี
เครื่องหมายปรัชนีหรือเครื่องหมายคำถามนั่นเอง บางคนก็ทำหน้าตาแบบว่างงตลอดเวลา แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามติดไว้ที่หน้าผากของตัวเองเลย เครื่องหมายตัวนี้จะอยู่หลังประโยคคำถาม อยู่หลังประโยคคำถามหรือประโยคที่เราสงสัยข้อความต่างๆ ใช่หรือไม่ อย่างเช่น เรียนวิชาแมทคณิตศาสตร์ เขาบอกว่าสี่คูณห้าเท่ากับ เนี่ยแล้วให้หนูเขียนเป็นคำอ่าน หนูจะเขียนยังไงคะข้อนี้
ยี่สิบ ยี่สิบ
เขาไม่ได้ถามผลใช่หรือไม่
ห้า
ถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์แน่นอนถ้าเกิดเจอในรูปแบบประโยคสัญลักษณ์แบบนี้เราใส่คำตอบใช่ไหมคะ
เออ
แต่ในวิชาภาษาไทย ถ้าหนูเจอประโยคสัญลักษณ์แบบนี้เขาให้หนูเขียนคำอ่านเอาทุกคนลองอ่านพร้อมกันไหมคะ ข้อนี้อ่านว่าอะไร
สี่
สี่
คูณห้า
คูณห้าเท่ากับ
งง
เท่าใด ถ้าใครเขียนมาว่าสี่คูณห้าเท่ากับเท่าไรผิดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เครื่องหมายนี้เวลาอ่านเขาอ่านว่าเท่าใด You understand?
เยี่ย
ไม่ใช่ไปบอกว่าสี่คูณห้าเท่ากับเครื่องหมายคำถาม ผิดไหมคะ เพราะว่าเขาให้หนูเขียนคำอ่าน หนูจะต้องอ่านออกมาให้ได้ว่าคำนี้อ่านว่าอะไรอัตวัน stand up ค่ะ อัตวันอ่านข้อนี้ให้ teacher ฟัง
สี่คูณห้าเท่ากับเท่าไร เท่าใด เท่าใด
เท่าอะไรคะ
เท่าใด
เท่าใด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขียนว่าเท่าไร เท่าไร เท่าไรมาเลยเนี่ย คือผิดทันที เพราะฉะนั้นจะต้องเขียนว่าเท่า
ใด
ใด อ่ะ sit down ค่ะ
โอ้ไอใดใดใด
ต่อมา เครื่องหมาย ชื่อเล่นเขาชื่อว่าเครื่องหมายวงเล็บ ชื่อจริงชื่อว่า
วันนะ
นักคลิขิตนักคลิขิตแน่นอนเครื่องหมายวงเล็บจะมีด้านเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เมื่อมีเครื่องหมายวงเล็บเปิดก็ต้องมีเครื่องหมายวงเล็บ
ปิด
ปิด เพราะฉะนั้นเครื่องหมายวงเล็บก็คือจะอยู่ด้านหน้าและด้านหลังแล้วมีบทความหรือข้อความในกลางใช่ไหมคะ เวลาหนูอ่านอย่างเช่น หนูดูตามตัวอย่างที่ให้มา อย่างเช่นถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเหมือนกันก็คือเขาบอกว่าหกเท่าไหร่
หก
คูณ
คูณสี่คูณร้อยหกคูณสี่ร้อย
อ่ะสมมุติ
และต้องทำในวงเล็บก่อน
สมมุติเป็นแบบนี้ไม่
เอา
ถ้าเกิดว่าเป็นคณิตศาสตร์โอเค อย่างที่ทักตอบคือถูกต้องใช่ไหมคะเขาบอกว่าทำในวงเล็บก่อน แต่เราเรียนในวิชาภาษา
ใช
ไทย
่
ภาษาไทยคือให้หนูหาคำอ่าน เพราะฉะนั้นหนูจะอ่านว่ายังไงคะหกคูณ
วงเล็บ
ห้าบวกห้าวงเล็บปิดเท่ากับ
เท่าใด
เท่าใดอ่าโอเค very good เมื่อใดก็ตามที่เจอวงเล็บ ถ้าเจอตัวแรกให้เรียกเขาว่าวงเล็บเปิด ถ้าเจอตัวสุดท้ายให้เรียกเขาว่าวงเล็บปิด ไม่ว่าบทความในนี้จะสั้นจะยาวขนาดไหนก็ตาม เมื่อเขามีเปิดแน่นอนเขาก็จะต้องมีปิด เพราะฉะนั้นเวลาหนูเขียนหนูก็จะต้องเขียนวงเล็บเปิดบวกกับวงเล็บ
ปิด
ปิด You understand?
Yes.
โอเคค่ะอ่ะมาดูสัญลักษณ์สุดท้ายแล้ว สัญลักษณ์สุดท้ายคือสัญลักษณ์อะไร
ลูกลบ ยาติพัง
ยติพัง
อ่ายติพัง ก็คือเพื่อนบอกว่าหน้าตาเหมือนเครื่องหมายลบเราไหมคะ
เหมือน
เหมือนคำนี้เครื่องหมายแบบนี้ส่วนมากจะใช้ในการเขียนคำอ่าน
อ่านว่า
อย่างเช่นคำว่ากรุงเทพ หนูก็มาเขียนเลยค่ะ กรุง แล้วก็ใส่เครื่องหมายอะไรคะ
เอ
เครื่องหมายอะไร
ย
เขามีชื่อเครื่องหมายว่า
พัง ยาติพัง
ยติพังกรุงแล้วก็
เอ
กรุงเทพใช่หรือไม่ เวลาหนูเขียนคำอ่าน หนูจะต้องให้เขาตรงตามมาตราตัวสะกด ถ้าเกิดเวลาเราเขียนคำว่ากรุงเทพ เทพหนูสะกดด้วยตัวอะไรคะ
ควาย
พอพาน แต่มาตราตัวสะกดแม่พอพานมีไหมลูก ไม่มี เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องไปดูว่า พอพานอยู่ในแม่อะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอพานอยู่ในแม่อะไร
แม่
แม่กบ หนูก็ต้องเอาให้ตรงกับมาตราตัวสะกดของเขามาใส่ โอเคไหม อย่างเช่น รสชาติ รสชาติ ถ้าหนูจะเขียนคำอ่าน หนูเขียนได้ว่าอะไรคะ รอเรือ ดอเด็ก ขีด แล้วก็ ชอ ช้าง สระอา ดอเด็ก ใช่ไหมคะ หนูต้องเอาให้ตรงกับมาตรา โอเค ต่อมา teacher มี exercise แบบฝึกหัดอ่ะตังเปิดไปพร้อมเพื่อนเลยนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ ห้า และจากนั้นให้เขียนคำอ่านตามหัวข้อที่กำหนดให้ teacher จะเช็คชื่อตามผลงานที่ส่ง